ที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการเสนอเรื่องของที่รักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งดราม่านะครับห้ามนายร้อย53 ปีตั้งด่านตรวจจราจรโดยระบุเหตุผลว่าเพื่อเป็นการป้องกันการเรียกรับผลประโยชน์วันนี้ไปฟังเสียงสะท้อนจากบรรดาผู้หมวดรุ่นใหญ่เหล่านี้กันหน่อยครับ
คำสั่งสั้นๆจากเจ้าของรหัสนครบาล1ที่ห้ามนายร้อยตำรวจ 53 ปีรวมตั้งด่านกวดขันจราจรเพื่อป้องกันการเรียกรับผลประโยชน์ดูท่าจะยังไม่มีข้อยุติ แม้พลตำรวจตรีสานิตมหาถาวรจะออกมาชี้แจงแล้วก็ตาม
ลดน้อยถอยลง นั้นด้วยความเจตนาดีก็คือแบบว่าไม่ได้ไปพูดเพื่อจะไปดูหมิ่นดูชังอะไรพี่น้อง ผมเชื่อว่าพี่น้องที่เป็นนายตำรวจทุกสายงานนะไม่ใช่เฉพาะอย่าง53 53นี่ท่านดีเยอะ ท่านมีประสบการณ์มามาก ดีกว่าในตำรวจที่จบจากบางแห่งบางที่โดยซ้ำไป แต่นี้ อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะที่จริงแล้วเนี่ยอยากจะเอาเรื่องอื่นๆดีกว่าผมเช่นว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเมืองมันสงบประชาชนมีความปลอดภัย ผมก็ต้องมาเน้นคนในบ้านผมก่อน
นิวทีวีสอบถามรองประธานนักเรียนนายร้อยอบรมรุ่นที่ 2 ประจำปี 2556 เผยว่าได้พูดคุยในกลุ่มไลน์กับเพื่อนนายร้อย 53 ที่รับราชการในนครบาลส่วนใหญ่ต่างรู้สึกเสียใจและน้อยใจกับคำพูดดังกล่าว
ไปดูนะครับ ตรงที่เขาลากลงมาเนี่ยก็ตรงที่บอกว่านี่แหละครับเกรงจะเรียกรับผลประโยชน์ ก็มันก็กระเทือนใจสิครับก็เอาทำไมต้องเป็นตำรวจ53ปีด้วย จะไปเรียกรับ ตำรวจมันก็ตำรวจเหมือนกันก็เอาคนทำเหมือนกัน ค่าของคนเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจมันไม่ใช่เอาสถาบันหรือเอาอะไรมาพูดกันครับ ตำรวจ53ปีนี่ก็มีหัวใจเหมือนกัน
แม้ขณะนี้กลุ่มนายร้อย 53 ปีจะไม่มีการร่วมกันชี้แจงหรือตอบโต้ความเข้าใจผิดในหนังสือสั่งการแต่อยากขอร้องให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาการออกคำสั่งอย่างรอบคอบ เพราะอาจกระทบต่อจิตใจกับเจ้าหน้าที่ที่ตั้งใจการทำงานเป็นอย่างมาก สำหรับนายร้อยตำรวจ 53 ปีเป็นโครงการในยุคพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยกำหนดให้ตำรวจชั้นประทวนอายุ 53 ปีขึ้นไปเลื่อนไหลเป็นสัญญาบัตรถือหลักสูตรพิเศษเพื่อให้เหมาะสมกับตำรวจที่มีอายุมากแต่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์สูงที่สำคัญคือเป็นขวัญกำลังใจให้ข้าราชการชั้นผู้น้อย ทีมข่าวอาชญากรรมนิวทีวีรายงาน